สวัสดีครับทุกท่าน ผมกับคนที่เข้ามาชมใน TikTok ช้างก้านกล้วยและ YouTube จักรกฤษณ์ ศรีตัมภวานะครับ วันนี้ผมขอแนะนำพรรคไทยสยาม ซึ่งเป็นตัวผมเองที่มีความคิดที่จะก่อตั้ง เพราะอยากจะมีส่วนร่วมในการพัฒนาการเมืองไทยให้ก้าวหน้าทัดเทียมที่ระบบการเมืองแบบประชาธิปไตยของประเทศที่พัฒนาแล้ว ซึ่งของประเทศของเราเป็นระบอบการเมืองแบบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ซึ่งพรรคไทยสยามจะไม่ตั้งเป้าหมายว่าเป็นพรรคฝ่ายค้านหรือพรรคฝ่ายรัฐบาล แต่ขอมีส่วนร่วมที่จะทำให้กระบวนการนิติบัญญัติ มีการพัฒนาออกกฎหมายมาให้เป็นประโยชน์ต่อพี่น้องชาวไทยอย่างแท้จริง นี่แหละครับเป็นเพียงนโยบายของพรรคไทยสยาม เป็นจุดมุ่งหมายของพรรคไทยสยาม ถ้ายังไงก็ขอฝากพรรคไทยสยามให้กับพี่น้องประชาชนชาวไทยทุกท่านด้วยนะครับ ที่เข้ามาชมใน TikTok แอป TikTok นี้ คลิป TikTok นี้ก็นะครับ ก็ขอฝากด้วยครับ ขอบคุณมากครับที่รับชม อันนี้เป็นเพียงการคลิปแรกที่ผมขอแนะนำพรรคไทยสยามนะครับ โอเคครับ